ฮัลโหล สวัสดีค่ะ น้อง ๆ ทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ทางช่องทาง Daisy Playground Channel ค่ะ Welcome back to Daisy Playground Channel นะคะ Today นะคะ วันนี้นะคะ น้อง Daisy นะคะ จะพาเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ เด็กๆ ทุกคนเลยนะคะ พร้อมกับหม่ามี้เนี่ยนะนี้นะเราจะมาชวน Unbox toy กันค่ะ นั่นก็คือลูกบอลนั่นเองค่ะ เป็นลูกบอลพิเศษมากๆด้วยนะคะ ต้องติดตามนะคะว่าลูกบอลนี้พิเศษยังไง ซึ่งลูกบอลอันนี้นะคะ จะเป็นลูกบอลที่น้องเดซี่นะคะ เขาเสกมาจากกระดานเมจิกวิเศษใครยังไม่ได้ดูนะคะ กลับไปดู episode ที่ 87 นะคะ กระดานเมจิกวิเศษ ซึ่งในนั้นน้องเดซี่จะเสกลูกบอลวิเศษออกมานะคะ <laughs> คือจริงๆแบบนี้ก็จะบอกว่ามันเป็นกระดานนั่นเองค่ะ ที่เราเล่นละคร pretend กันออกมานะคะ ก็คือทำเป็นกระดานวิเศษแล้วก็เสกของออกมา แล้วก็จะบอกว่าลูกบอลอันนี้นะคะ ที่หม่ามี้ได้กล่าวทิ้งเอาไว้ที่ episode ที่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะมา unbox ให้ดูค่ะ แล้วก็มาดูกันค่ะว่าลูกบอลอันนี้วิเศษยังไงต้องไม่พลาดเลยนะคะ ท้ายคลิปต้องไม่พลาดเลยนะคะ ว่าลูกบอลนี้วิเศษยังไงที่จะบอกว่าหม่ามี้เห็นแล้วก็ตกใจ อุ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ อันนี้น้องๆไม่ต้องตกใจนะคะหม่ามี้มาค้นพบ feature ใหม่ของแอปมันน่ารักดีเนาะโอมคืออะไรใครๆเคยเล่นบ้างคะหม่ามี้ว่ามันตลกน่ารัก cutie ดีอ่ะโอ้พร้อมแล้ว ไปดูกันเลย ไปเลยค่ะ
จะบอลไม่ได้อะ
ไปนี่
A B C D พูพูพู
ไม่ใช่แล้วค่ะ เออโดนหม่ามี้ซะงั้น ว้าว <laughs> ว้าว ไหนดูซิอะไรคะ เป็นของเล่นอะไรอะคะ ว้าว มันคืออะไรเอ่ย เป็นลูกบอลใช่ไหมคะ
หนูทำเด็กอ่ะ
เออ น้องเดซี่บอกว่า เป่าลูกโป่งไม่เป็นนะคะลูกโป่งอันนี้เอ้ยลูกบอลอันนี้ <laughs> หม่ามี้เรียกเป็นลูกโป่งไปแล้ว ลูกบอลอันนี้นะคะหม่ามี้ก็สั่งซื้อมานะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ใบละ 30 กว่าบาทนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ daddy นะคะ ปั๊มลมนะคะ เข้ามาพร้อมกับที่ปั๊มนะ น้องๆ หนูๆ ต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนปั๊มนะคะ มันต้องใช้แรงพอสมควรเลย ไหนดูซิได้สีอะไรอ่ะ อุ้ยสีน่ารักด้วยลายดาวแล้วอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นลายอะไรคะ
เป็นไง A B C
ลาย A B C โอ้โห
A B C D พูพูพู
ไม่ใช่แล้วค่ะทาดาไหนมาดูลูกบอลที่เหลือกันสิ แล้วนั่นใส่รองเท้าใครคะ ใส่รองเท้า daddy ทำไมคะ นี่ค่ะ ลูกบอลที่เหลือ นี่ตอนนี้เรามีทั้งหมด 3 ใบนะคะ ไหนเดซี่ถือลูกบอล3ใบสิคะ ให้หม่ามี้ถือพร้อมกัน3ใบเลยค่ะ
ลูกบอลไม่ได้อะ
ไปนี่หม่ามี้บอกกฎง่ายๆก่อนนะคะ ก็คือให้เตะบอลเข้าโกลนะคะ จากระยะทางใกล้ๆก่อนพอเตะได้ก็ค่อยๆ ถอยไปเรื่อยๆถอยไปเรื่อยๆจนถึงรถนั่นเองค่ะ แล้วก็ดูกันว่าจะเตะเข้าโกลได้ไหม
Kick. Yeah.
เย้ Easy ไปไหมอ่ะชิมาได้ก็ต้องถอยหลังไปนะ ใกล้ไปถอยหลังใกล้ไปจะเตะได้ไหม ว้า เดี๋ยวเข้าโกด้านหลังคืออะไร เข้าโกด้านหลังคืออะไรคะอุ้ยเบคแฮมยังอายเลยนะเตะเข้าโกด้านหลังเนี่ย
Three, two, one.
ว้าวเป็นไปได้ยังไงเนี่ยสุดยอดไปเลยโอ้ดูนะจากตรงนี้ถึงตรงนี้ถอยไปไกลมาก
Go. Oh, nice try. Let's try it again.
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เก่งแล้วจะได้ไหมจะได้ไหม
Go.
เออโดนมามีซะงั้น <laughs> โอ๊ยอะไรอ่ะเดี๋ยวมีบอลจิ๋วด้วยเหรอ เล็กในเล็ก โอ๊ยเกือบเข้าเกือบเข้าแล้ว
ไปเชียร์
น้องเดซี่บอกขอขยับเข้ามาใกล้นิดนึงสู้สู้สู้ โอ๊ยนิดเดียวความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ เย้ ได้แล้ว เยี่ยมไปเลยโอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเรามารอเวลาโชว์พิเศษของลูกบอลวิเศษอันนี้กันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกบอลพวกนี้ ต้องรอตอนกลางคืนก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวหม่ามีจะมาบอกว่าตอนกลางคืนแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ข้างนอกก็มืดแล้วนะคะเราได้เวลามาดูแล้วว่าบอลวิเศษของเรา จะวิเศษยังไงจะเกิดอะไรขึ้นกับบอลของเราที่เล่นเมื่อสักครู่เมื่อตอนกลางวันนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาเราจะปิดบ้านให้มืดกันค่ะปิดหมดยังคะ ว้าว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไหน ว้า
ว้าว
ว ไหนอีกอันหนึ่งอะ
ไม่เห็นเรืองแสงเลย
แล้วอีกอันหนึ่งอะคะ อีกอันหนึ่งปกติมันจะเรืองแสงอยู่นะมันมี3อันนะคะอีกอันหนึ่งอยู่ไหนคะ
ไม่เรืองแสงเลยค่ะ
ไหน หมามีมองไม่เห็นแล้วใบไหนเป็นใบไหน ไหนเมื่อกี้ยังดังเด้งได้อยู่เลย ดึงดึงโอ้นี่ไงค่ะความพิเศษของบอลเป็นบอลเรืองแสงนั่นเองค่ะ
อันนี้โยนฉันเอง
โอ้เรืองแสงมากเลยเอาหายไปไหนแล้วว้าว เรืองแสงแล้วเรืองแสงแล้วว้าวแต่อันนี้สวิตช์แบบแรงมากเลย โอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมเอามองไม่เห็นแล้วค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Daisy Playground Channel นะคะ Don't forget <laughs> to subscribe like share ค่ะ See you next funny video now bye ว้า ว โอ้ว้าว
It's cool.